วันนี้เราจะมารีวิวโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ โต๊ะทำงานรุ่น เค ดี ศูนย์สี่ นะครับ จากร้าน เค ดี Studio Furniture นะครับสำหรับคนที่ชอบจัดโต๊ะคอมนะครับ เรามีงานโต๊ะคอมพิวเตอร์งานไม้แท้เคลือบโพลีเทนกันรอยกันน้ำกันแรงกระแทกนะครับ แล้วก็มีขนาดที่เลือกตั้งแต่ ร้อยยี่สิบ จนถึงความยาว สองร้อยเซนติเมตรความกว้างนะครับ ตั้งแต่ หกสิบ จนถึงเอ่อแปดสิบเซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ เป็นงานขาเหล็กแข็งแรงอย่างดีนะครับ มีให้เลือกแบบทรงสามแท่งนะครับ อันนี้ทรงสามแท่งก็จะมีคานอยู่ข้างใต้โต๊ะถึง สาม คานนะครับ แข็งแรงนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้เป็น หนึ่งร้อยกิโลโต๊ะไม่โยกเยกแน่นอนนะครับ ข้างใต้เนี่ยสามารถแขวนเก็บ soundbar อะไรได้ก็ได้เนาะนี่ครับ นี่เป็นโต๊ะตัว L เนาะ เอามาต่อเป็นตัว L นะครับ เลือก L Desk นะครับ รุ่น L Desk ก็สามารถทำให้พื้นที่การทำงานกว้างมากๆนะครับ นี่ดูสิครับนะวางจอได้นะครับ clamp ก็ได้นะครับ clamp ได้นะครับ แล้วก็เห็นไหมมีพื้นที่ อันนี้เป็นทรง แปดสิบ เนาะ มีพื้นที่กว้างมากมายนะครับ สามารถวางคีย์บอร์ดนะครับ จอได้ถึง สาม จอรับน้ำหนักได้สบาย แถมนะครับ ถ้าเกิดเป็นโต๊ะตัว L เนี่ย แถมชั้นวางจอคอมให้ด้วยครับนะครับ เนี่ยชั้นวางจอคอมแบบไม้แท้นะครับ แถมกันไปเลยทีเดียวนะครับ ในงบที่ถูกที่สุดใน Shopee Lazada นะครับ ถูกที่สุดแล้วนะครับ ถูกที่สุดในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ แล้วก็มีรับประกันให้ด้วยเนาะ ถ้าเอ่อสินค้าเกิดความเสียหายยังไงเราสามารถเคลมให้ลูกค้าได้เลยนะครับนะมีหลายแบบนะครับ สนใจทักแชทได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ครับ เค ดี Studio ขอขอบคุณมากครับ
แผ่นไม้เคลือบ พี ยู กันน้ำด้วยนะครับทำความสะอาดง่ายเพียงแค่ใช้ผ้าเช็ดเท่านั้นเอง พื้นที่การทำงานจุใจโต๊ะมีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ความยาว ร้อยยี่สิบ จนถึง สองร้อย นะครับ แล้วก็มีของแถมนะครับ ก็คือคีย์บอร์ด palmless มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อซื้อโต๊ะขนาด ห้าร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไป สินค้ามีรับประกันนะครับ เคลมให้ลูกค้าทุกกรณีถ้าเกิดความเสียหายนะครับ นี่คือรีวิวโดยลูกค้านะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่รีวิวให้คะแนนโต๊ะเรา ห้า ดาวเลยนะครับสำหรับเอาไปใช้เป็นโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะตัดต่อ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์แล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ